ประการที่สอง บางคนที่อยากจะถามหลวงตามาธุดงค์มาเดินให้เท้าแตกทำไมมาเดินตากแดดทำไม มาเดินให้มันทุกข์ทำไม อยู่บ้านไม่ดีหรืออยู่วัดไม่ดีหรือเพื่อน พระ รูปอื่นท่านยังอยู่วัดได้ หลวงตาคิดว่า อยู่วัดมันเป็นธาตุของกิเลส ฉันเช้าแล้วก็เอนฉันเพลแล้วก็นอนเลยไม่ชอบออกมาเดินอย่างนี้แหละ มันมีความสุข ก่อนจะออกจากบ้าน หลวงตาแต่งตัวอย่างนี้แหละนุ่งสบงทรงจีวร ครองผ้าสังฆาติ ไปกราบสามหนต่อหน้าพระพุทธรูปตั้งนะโมสามหนอธิษฐานสมาทานธุดงควัตรมีอยู่6ข้อ มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง รองเท้าไม่ใส่ ข้อที่สองปัจจัยไม่รับคือไม่เอาเงินข้อที่สามยานพาหนะไม่นั่งคือไม่ขี่รถข้อที่สี่ฉันอาสนะเดียว ข้อที่คือฉันมื้อเดียว ข้อที่ห้านอนไม่มีกฎไม่มีมุ้งไม่มีเต็นท์ไม่มีผ้าห่มไม่มีหมอน นอนอยู่อย่างนี้แหละ ข้อที่หกครองไตรจีวร คือบริขารแปด ถ้าข้าพเจ้า รักษาสัจจะอันนี้ไม่ได้ขอให้มีอันเป็นไปหนึ่ง เป็นอย่างเป็นอะไร อยากเว่าแต่เล่า บุบางคนว่าเว่าเล่าว่าภาษาอีสานวงจักไม่รู้เรื่อง ก็เลยหัดเว่าไทย เว่าก็แข็งแข็งแดกแข็งแดกอยู่เนี่ยพูดก็แข็งเพราะว่าไม่เคยพูดเนาะ ว่าสันเขาเจ้าเนี่ยสันเขาเหนียวเนี่ยก็เลยว่าเว่าไทยกับบ่เป็น ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจะนี้ไม่ได้ขอให้มีอันเป็นไปหนึ่ง ขอให้รถชน สองขอให้เสือกัด ถ้าไปตามภูตาม ป่าตามดอน ขอให้เสือกัดสี่ขอให้หมากัดเป็นหมาป่าก็ดีหมาบ้านก็ดี ให้มันกัดไปเลย ห้าขอให้งูกัดสี่ขอให้งูกัดห้าขอให้ตะขาบกัด ห้าอย่างถ้ารักษาสัจจานี้ไม่ได้ ถ้าข้าพเจ้ารักษาสัจจานี้ได้ขอให้บุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจประพฤติปฏิบัติ จงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าหนึ่ง ทานบารมีสองศีลบารมีสามเนกขมบารมีสี่ปัญญาบารมี ห้าวิริยะบารมีหกขันติบารมี เจ็ดสัจจะบารมีแปดอธิษฐานบารมี เก้าเมตตาบารมี10อุเบกขาบารมี10ประการนี้จงเกิดมี